สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมที่ชื่อว่า Uninstall Tool นะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะมองหาตัวโปรแกรมที่ช่วยในเรื่องของการถอดถอนโปรแกรมให้สะอาดหมดจดอยู่นะครับ ในท้องตลาดนะครับก็จะมีโปรแกรมได้หลายโปรแกรมนะครับจำพวกนี้นะครับก็มาให้เราเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นพวก Revo Remover พวกในช่วงในเรื่องของ Tool Uninstall อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าโปรแกรมเหล่านั้นก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเข้าถึงของ Screen Reader นะครับ ตัวนี้นะครับโปรแกรมตัวนี้เนี่ยผมได้ทดลองใช้งานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ดีสำหรับคนตาบอดนะครับ ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ มันก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพวกเราที่ในเรื่องของการใช้งานนะครับ โอเค อันนี้ผมได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปลองใช้งานดูนะครับว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ ผมกด U นะครับไปที่ Uninstall Tool นะครับ
U, Ultra ISOS U, U Torrent 20 U, Uninstall Tool 45 of 45.
นะครับ Enter เข้าไปครับ
Uninstall Tool 3, 6, 1 dialog, 65 programs of 19.8 gigabyte size in total.
นะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าฟังทันนะครับ มันจะบอกว่าผมได้ติดตั้งไปอยู่ประมาณ 65 โปรแกรม แล้วก็ใช้ประมาณ 119 กิกะไบต์ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้นถ้าฟังไม่ผิดนะ
XTP bar 60 dialog.
นะครับ ลองดู
Pane. List. Microtorrent.
นะฮะ
Microtorrent.
โอเค
Uninstall tool 3, 6, 1 dialog. 65 programs of 19.8 gigabyte size in total new version of.
โอเคนะครับ 19.8 นะครับ
Uninstall tool 3, 6, 1 dialog. 65 programs of 19.8 gigabyte size.
19.8 นะครับฟังผิดนะครับ ก็คือผมได้ติดตั้งที่ 65 แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน65 โปรแกรม แล้วก็ใช้พื้นที่ไปทั้งหมด 19.8 นะครับ 19.8 กิกะไบต์นะครับ โดยประมาณ ก็ถ้าใช้คำสั่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะโหลดมาโปรแกรมมันยังโหลดไม่เสร็จ มันก็จะอ่านให้ พอมันโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ตรง Active อยู่นะครับ ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นชื่อโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ เราเลื่อนอ่านจะไม่ได้แล้วนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง NVDA bboy นะครับ
Uninstall tool 3, 6, 1 dialog, 65 programs of 19.8 gigabyte size and total new version available, 3, 7, 2, 5 7 0 1, main toolbar toolbar, uninstaller button checked U, menu.
โอเคนะครับ มันก็จะบอกว่ามีโปรแกรมใหม่มาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้งานตัวนี้นะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราต้องการที่จะ ถ้าเราต้องการที่จะลบตัวโปรแกรมไหนนะครับ เราสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเดี๋ยวผมจะหาโปรแกรม ผมรู้สึกว่าผมติดตั้งโปรแกรมแล้วผมลืมอ่านดูนะครับ ผมเน็กๆไปเลย แล้วมันมีโปรแกรมไฟล์ขยะ หรือโปรแกรมที่มันเป็นตัวสปายแวร์นะครับ ติดมาด้วย ผมจะไล่ลดนะครับ
ABB Adobe Adobe Bookworm the Universally
น่าจะอยู่
D 4 Freedom Freedom Sign Free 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 Freedom Sign
เดี๋ยวผมจะเลื่อน ตอนนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Freedom Free Google Chrome
ก็จะมีพวกโปรแกรมพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เลยที่เราติดตั้งไว้นะครับ
Google Drive K Light Media Messenger Mic Mute Microsoft Microsoft Micro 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 Microsoft Microsoft Windows
นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
Mic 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 Notepad Plus Noise Reduct Note New NVDA 2 Nuance VE5 N in OBS Studio NVIDIA OBS Prop P T T Y Prop Play P Revo Uninstaller Sentinel Sit SoundForge Ultra ISO Uninstall Tool SA VLC Media WebEx Windows Movie WinRAR 6 Win S Word to Epic Word to Epic Yeti Pro Driver YT Zoom Size YT Downloader 7 Size 43.5 megabyte.
โอเค <laughs> มันหายไปแล้วหาไม่เจอนะครับ
Yeti Word Word Win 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 Web V Uninstall Ultra ISO Premium V9.5 Uninstall Tool Ultra Sound for Sentinel System Drop Revo Uninstaller PTTY Release 0.
เดี๋ยวจะ ต้อง
Prop Player 64 OBS Studio NVIDIA Graphics NVD Nuance Notepad Noise Reduction Plus
เดี๋ยวผมหาสักตัวก่อนนะ
Microsoft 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 Windows Microsoft Windows Desk Microsoft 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 Project Microsoft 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 Mic Mute 0 Messenger Media Player K Light Code Google Drive Google Chrome Freedom Scientific Freedom Free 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 4 DBT 12 point Format Factory 5 D Book Audacity 2 4 2 Adobe Acrobat ABBY Micro
โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะหาไม่เจอนะครับ ตัวนี้ผมน่าจะลบทิ้งหมดละ ก็สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมไม่ลบจริงนะครับ
Zoom, size,
ผมจะลบ
YT downloaders, Yeti Word to EPUB in, size, 9.
Word to EPUB นะครับ เดี๋ยว ผม
Word to EPUB version W, edit multi-line W.
โอเค ถ้าเรารู้โปรแกรมนะครับ เราสามารถค้นหาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ไหนนะครับ เราพิมพ์ได้เลยนะครับ
W blank blank. List, Word.
ถ้าค้นได้เรียบร้อยแล้วก็ enter เลยนะครับ มันจะมาให้ แต่ถ้าใครที่จะยกเลิกการค้นหาก็กด escape ออกมานะครับ
Win Word to EPUB version 1.
โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะลบได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วเราเจอตัวโปรแกรมตัวไหนเนี่ย เรา enter ไปได้เลยนะครับ เรา enter ไปได้เลย มันก็จะลบให้ หรือ Shift Delete ครับ กด Shift Delete มันก็จะทำการลบให้ ในแต่ละโปรแกรมนะครับ การลบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้เราตอบยืนยันการลบแล้วก็กดโอเค confirm หรือยืนยันในการลบไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปสำรวจเมนูนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่ผมอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ ผมสามารถที่จะกด Alternate ได้
File selected submenu.
นะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ
Export to exit selected X. Export to HTML. C exit selected X. Export to HTML.
นะครับจะสามารถที่จะ export พวกโปรแกรมต่างๆออกไปได้นะครับ ข้อมูลต่างๆออกไปได้เป็น XML แต่ว่ามันไม่ได้ export เป็นโปรแกรมทั้งหมดนะครับ มันจะเป็น export เป็นข้อมูลนะครับ เลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Action selected submenu.
ตรงนี้นะครับที่เราจะเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ตรง action sub menu นะครับ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Force removal shift plus del selected F. Uninstall. Enter selected U.
ขออภัยนะครับ ในส่วนของมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ให้เราเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมี uninstall นะครับ uninstall ก็คืออย่างที่ผมได้อธิบายให้ทุกท่านไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะลบเนี่ย เราสามารถ enter ได้เลยนะครับ อันนั้นก็คือเราถอดถอนการติดตั้งนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะถอดถอนการติดตั้ง ในขณะที่โปรแกรมมันเปิดใช้งานอยู่ บางโปรแกรมเวลาเราถอนการติดตั้งเนี่ย มันจะฟ้องว่าไม่สามารถถอดถอนได้ เนื่องจากโปรแกรมเปิดทำงานอยู่นะครับ เราจะต้องไปปิดการทำงานของโปรแกรมก่อนถึงค่อยมาถอดถอนได้ แต่โปรแกรมตัวนี้มันจะช่วยครับว่า เราไม่จำเป็นที่ต้องไปถอดไม่จำเป็นที่ต้องไปปิดตัวโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันนั้นๆที่มันทำงานอยู่ เราสามารถที่จะใช้ force uninstall ได้เลยนะครับ force uninstall ก็คือต่อให้มันเปิดหรือไม่เปิดก็ตาม เราจะลบมันนะครับ มันก็สามารถที่จะลบให้ได้นะครับ เราก็ปิดมันแล้วก็มันก็จะปิดให้เราอัตโนมัตินะครับ ปิดแอปพลิเคชันให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ลบได้เลยนะครับ
Force remove remove entry selected E.
นะครับ remove
For remove entry selected E.
entry นะครับ ก็จะเป็นพวก remove พวกลบพวกขยะพวกอะไรต่างๆนะครับ ที่มันเกี่ยวกับโปรแกรมนั้นๆนะครับ
Registry entry CTRL plus R selected R.
Registry entry นะครับ ก็ลบพวกระบบ registry มันนะครับ
Installation folder CTRL plus E selected I.
Install folder นะครับ ก็เราก็จะลบโฟลเดอร์ install ด้วย
Program website CTRL plus W selected P.
โปรแกรมเว็บไซต์นะครับ เราสามารถที่จะลบจากเบราว์เซอร์ได้ด้วยนะครับ
Google for selected submenu G.
นะครับ
Uninstall. Google for selected submenu G. Uninstall. Enter selected U.
นะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ เราดูที่ uninstall กับ force uninstall พอนะครับ uninstall ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลบให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ force uninstall มันก็จะลบในขณะที่โปรแกรมยังทำงานอยู่ได้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพา
View selected submenu V.
มาดูที่ view ครับ เลื่อนลูกศรขวามานะครับ
Secondary toolbar select compact list with apps interface language refresh F5 selected R. Interface language selected submenu I.
Interface Language ตัวนี้นะครับ ลองดูว่า
English selected E. Arabic, Armenian, Azerbaijan, Belarus, Bulgarian, China, China, Croat, Czech, Danish, Dutch, French, Georgia, German, Greek, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Latin, Lithuanian, Nor, Purple, Portuguese, Roman, Russian, Serbian, Serbian, Slovak, Spanish, Swedish, Turkish, Ukrainian, Vietnam, English, Arabic, Armenian, selected R.
ไม่มีไทยนะครับ ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ภาษาไม่มีไทย
Dialog.
โอเค อันเมื่อกี้ผมเลื่อนดูภาษาเฉยๆว่ามีภาษาไทยไหม
Refresh F5 selected R.
นะครับ ถ้าเราจะ refresh ใช้ F5 นะครับ
Main toolbar selected submenu.
refresh ก็คือการโหลดหน้าใหม่นะครับ ในกรณีที่อะไรที่มันเออๆนะครับ โปรแกรมมันทำงานเออๆแล้วก็จะใช้ refresh F5 แนะนำให้ refresh ก่อนมีการถอนการติดตั้งนะครับ
Secondary tool, main toolbar selected submenu M, refresh F5 selected R.
โอเค โอเค
Tools selected submenu T.
เรามาดูที่ Tool ครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ Tool เมนู อันนี้ผมกด Alternate แล้วก็เลื่อนลูกศรขวามาอยู่เรื่อยๆนะครับ
Startup selected S.
นะครับ มี Startup นะครับ
Uninstaller selected checked U. Startup selected S. System tool selected submenu S. Startup selected S.
เราสามารถที่จะมาดูว่าตัวแอปพลิเคชันตัวไหนที่มันเป็นสตาร์ทอัพก็คือเปิดมาเริ่มแรกในระบบปฏิบัติการ Windows บางคนสามารถที่จะไปเลือกเปิดปิดตัว Startup เพื่อที่จะให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ
System tool selected submenu S.
System Tool ก็เข้าไปจัดการพวกระบบนะครับว่ามันมีระบบอะไรบ้าง
Preferences, F9 selected P.
Preference ก็คือการตั้งค่านะครับ กด F9 นะครับคีย์ลัด
Uninstaller selected checked U.
ตอนนี้มันเลือกอยู่ที่ Uninstaller นะครับ
Startup selected S.
เราจะไปดูที่ลองสลับไปที่ Startup ดูนะครับ ถ้าเลือกตัวไหนอยู่มันจะบอกว่า selected นะครับ เช็คนะ
Uninstaller selected checked U.
ครับตัวนี้นะครับ
Startup selected S.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ Startup ดูนะครับ ผมจะลองเลือก Startup ดู
Dialog, list, Adobe Reader and Acrobat Manager, status, not running, source, Windows Task, Company, Adobe Incorporated 1 of 17.
นะครับ ตอนนี้นะครับ มีโปรแกรมที่มันเป็นโปรแกรมที่ทำงานเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเครื่องเปิดมาเลยนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยพอใช้ไปนานๆแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันทำงานช้าลง หรือติดตั้งโปรแกรมเยอะๆแล้วมันทำงานช้าลงนะครับ เราสามารถที่จะมาเลือกเปิดปิดตัวโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ โดยที่มันไม่มีปัญหาการทำงานเลยนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อการทำงานเลยนะครับ ถ้าเรารู้นะครับว่าโปรแกรมนี้ทำงานอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปิดปิดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำงานนะครับ เวลาเราจะทำงานเราค่อยมาเปิดใช้งาน ผมว่ามันก็จะทำให้เครื่องเราทำงานได้เร็วขึ้น ยกเว้นบางตัวนะครับ ที่มันเป็น driver ที่มันเป็นการ์ดจอที่มันเป็นเสียงเกี่ยวกับเสียงเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปปิดมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะครับ ตัวนี้
Cisco Spark Adobe Reader and Acrobat Manager. Status, not running. Source, Windows Task. Company, Adobe Incorporated 1 of 17.
Status not running นะครับ status not running ก็คือมันไม่ทำงานผมไป disable มันไว้นะครับ ผมไปปิด startup ไว้นะครับ
Pane. List, Adobe Reader and Acrobat Manager. Status.
นะครับ ตัวนี้นะครับ not running ก็คือไม่ได้ผมปิดการใช้งานอยู่
Cisco Adobe Reader and Acrobat Manager. Status, not running. Source, Cisco Spark.
นะครับ
Status, invalid. Source, HKC Euron 2 of 17.
Cisco
Cortana. Status, not running.
นะครับ
Cisco Spark. Status, invalid.
invalid เนี่ยเดี๋ยวผมลอง go ลอง enter ไปที่ Cisco Start ตัวนี้นะครับ มันบอกว่า invalid เดี๋ยวผมลอง enter เข้าไปดูนะครับ
Adobe Reader, Cisco Spark, status, space.
นะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
Cortana, Cisco Spark, Adobe Reader.
ตัวนี้น่าจะเป็น
Cisco Spark, status, invalid. File, action select, delete from the list CTRL, disable running on startup, enter selected D.
นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนตัวสถานะนะครับ เดี๋ยวนะครับ
Dial.
เมื่อเราเปลี่ยนตัวสถานะ เมื่อกี้ตอนแรกที่ผมมาที่ตัว เมนู
Cortana, Cisco Spark. File selected, action selected.
Action ตัวนี้นะครับ กด Alternate มาที่ Action ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปดูเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการถอดถอนนะครับ แต่ผมไปเปลี่ยนโหมดในเรื่องของตัว Startup เมื่อกี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นโหมดการทำงานของการเปิดปิดตัว Startup แทนนะครับ เดี๋ยวผมลองดูเมื่อกี้ตัว Cisco
Dialog, Cisco Spark.
ตัวนี้นะครับ
Adobe Cisco Spark, status, invalid, source.
invalid source นะครับ ก็คือมันหาตำแหน่งไม่เจอนะครับ พวก Cisco พวกอะไรต่างๆ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้งานของโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ผมก็จะไปดูที่ Action
File selected,
นะครับ
action selected sub, disable running on startup, enter selected D.
นะครับ ถ้าใครที่จะปิดนะครับ ปิดการทำงานตอนที่เครื่องมันเปิดขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะ enter ไปได้เลยนะครับ มันก็จะปิดให้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราต้องแน่ใจก่อนว่าเราเปิดปิดตัวโปรแกรมที่มันมีผลกับเสียงกับการแสดง ผลของหน้าจอเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมทั่วไปโปรแกรมที่เราใช้งานก็ปิดได้เลยนะ ผมแนะนำให้ปิดเลยนะครับ เวลาเราจะใช้เราค่อยเปิดใหม่
Delete from the list CTRL plus W selected D.
Delete from the list นะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถที่จะลบออกจาก list ได้เลย
Disable delete from the list CTRL plus W selected D.
นะครับ เราใช้ Control W นะครับ ตัวนี้นะครับ
Browse location CTRL plus E selected B.
Browse location นะครับ Control E นะครับ ก็คือไปที่ตำแหน่งที่ติดตั้งตัวโปรแกรมนี้อยู่นะครับ
Browse source CTRL plus R selected B.
Browse source ก็คือตัวติดตั้งนะครับ
Google for selected submenu. Disable running on startup enter selected D.
นะครับ ตอนนี้ disable on startup นะครับ
Delete from the list CTRL plus W selected D.
นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงาน
Dialog. List. Disable delete from the list CTRL plus W.
โอเค
Dialog. List. Cisco Spark. Status. Invalid. Source. HKC Euron 2 of 17.
นะครับ ลองดูนะ ผมจะลองลบออกจาก list ดูนะครับ แล้วลองมัน invalid ผมจะไม่เก็บไว้นะครับ ผมก็จะ control W นะครับ
Disable running on Google for selected sub browse source. Browse locate. Delete from the list CTRL plus W selected D.
Enter ไป
Uninstall tool dialog. Yes button.
นะครับ มันก็จะขึ้นมา uninstall tool yes นะครับ
No button. Yes button.
นะครับ ลองถามดูนะครับ ลอง NVDA bboy ดู
Uninstall tool dialog. Yes button. No button.
นะครับ
No button. Yes button.
ลอง yes ไปเลย
Uninstall tool 3, 6, 1 dialog.
มันก็จะ ถามว่าต้องการที่จะลบไหมแค่นั้นนะครับ
Adobe Reader Cortana. Status. Not.
เห็นไหมครับ หายไปละ
Adobe Reader and Acrobat. Google Chrome, Stat, Google Drive, status, running, Google Installer, status, not running, Intel Register Graphics Command Center Startup Task.
เนี่ยครับ พวก Intel Graphic เนี่ยตัวนี้อย่าไปปิดมันนะครับ
Messenger, status, not running, Microsoft Edge, status, not running, Microsoft Edge Update, status, not running, Microsoft OneDrive, status, not running, Realtek HD Audio Universal Service, status, running, source.
นะครับ ตัวนี้ครับ พวก Realtek พวกอะไรต่างๆนะครับ อย่าไปปิดมัน เพราะว่ามันเป็นเสียงนะครับ
Unigram, status, running, USB Audio Class Driver Control Panel, status, running, uTorrent, status, invalid, source, HKC Euron 14 of 16.
นะฮะ uTorrent โอเค อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ invalid
Waves Max Audio Service Application, status, running, Xbox App Services, status, disabled, source, Windows.
โอเคนะครับ ประมาณนี้พวกผม disable ไว้เรียบร้อยนะครับ
Adobe Reader.
ตัวนี้ อันนี้เป็นในส่วนของตัว Startup นะครับ เดี๋ยวเราไปดู
Files, Action, Views, Tools selected submenu. Uninstall, Startup selected, System Tools selected submenu S.
ที่ System Tool นะครับ อันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ
Add slash
อาจจะยาวหน่อยคลิป แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาฟังแล้ว น่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนครับ ลองดูนะครับ อันนี้ผมปรับเปลี่ยนเป็นโหมด System Tool นะครับ
Task Service System Properties select Service Task Scheduler selected T. Add slash remove programs selected A.
นะครับ ตัวนี้ครับ
Tasks Serve Security Center Windows Components select add slash remove program Task Schedulers Services selected S. Task Scheduler selected T.
นะครับ มันก็จะมี
Service Task Scheduler selected T.
task นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ทำงานอยู่นะครับ
Add slash remove programs selected A.
Add Slash remove โปรแกรมก็คือการลบนะครับ การลบโปรแกรม
Windows Components, selected C.
Windows Component ก็คือเป็นพวกเรื่องของส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริมของ Windows
Security Center selected S.
Security Center ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับความปลอดภัย
System Properties selected S.
System Property นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าระบบ
Services selected S.
นะครับ ประมาณนี้
Task Scheduler selected T. Add slash remove dialog list Adobe Reader.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผม
Startup uninstall pref system start uninstall preference system tool selected startup selected checked S. System tool selected submenu S. Preferences F9 selected system tool selected submenu startup selected checked uninstaller selected U.
โอเค
Startup system tool selected dialog list Adobe Reader and Acrobat Manager. Uninstaller preference system startup select uninstall preferences system tool selected submenu S.
โอเคนะครับ
Preferences uninstaller preference system tool selected submenu S. Startup selected dialog list Adobe Reader and Cortana status 5 actions view selected tools selected startup selected checked system tools add slash remove programs selected up.
โอเค ผม โอเคนะครับ นะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะ
Windows add slash remove program.
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่ s or remove เดี๋ยว
Windows components select
เอา Windows Component แล้วกันนะครับ จะได้แตกต่าง
and Windows features OK button Windows OK button Windows help button Windows features tree view .NET Framework 3.
นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นพวกส่วนเสริมของ Windows นะครับ พวก .NET Framework พวกอะไรต่างๆ ที่มันเปิดปิดไว้นะครับ ก็เราสามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าแล้วก็เปิดปิดการใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Windows Component นะครับ
Uninstall tool 3.
โอเคนะครับ
Dialog list Cortana status not running source Adobe Reader and Google Drive Google Installer status.
โอเคนะครับ
Files actions views tools selected help select tools uninstaller select preferences F uninstaller
ผมก็จะกลับมาที่ uninstaller นะครับ
Dialog.
มาเปลี่ยนเป็นโหมด uninstall เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ในการถอดถอนโปรแกรม
Word to Epibat Word to Win WinRAR 6.
โอเค
Microtorrent
นะครับ เราสามารถที่จะใช้ลูกศรขึ้นลง แล้วก็กด Home กด Control Home กด End ได้เลยนะครับ หรือว่าเราก็จะเสิร์ชได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็การใช้งานก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย ในเรื่องของการถอดถอนโปรแกรมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ